กลางดึกคืนเดือนดับ ฉันเผลอผิวปากเล่นในบ้านยาย ยายรีบปราม ห้ามผิวปากตอนกลางคืนนะลูก เดี๋ยวผีมาหลอก ฉันไม่เชื่อ ยายเล่าว่า สมัยก่อนมีคนชอบผิวปากตอนดึกๆ แล้วเจอดี ได้ยินเสียงคนผิวปากตอบ ทั้งที่บ้านเงียบสนิท พอเดินตามเสียงไป ก็เจอแต่ความมืดมิดน่ากลัว บางคนเจอเงาดำวูบวาบ หรือได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ยายบอกว่า โบราณเชื่อว่า เสียงผิวปากเป็นสัญญาณเรียกวิญญาณ อาจเป็นวิญญาณเร่ร่อน หรือวิญญาณเจ้าที่เจ้าทาง ที่เราไม่ควรไปรบกวน คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ หวาดระแวงทุกเสียง สุดท้ายก็เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงห้ามปราม ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องของกาลเทศะและความเคารพต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วย แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องแปลกๆ เพราะเสียงในยามวิกาลบ้างไหม